ครับแล้วก็ดาดาทัวร์นะครับมาถึงเมืองพระวิหารนะครับตัวเมืองเลยนะจังหวัดพระวิหารนะครับตูอยู่ที่ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศที่ตัวเมืองพระวิหารในช่วงเวลาค่ำคืนครับผมบอกได้เลยว่าที่นี่นะร้านอาหารเยอะมากๆเลยแล้วก็พวกเคไอพวก เค ที วี นี่คือคาราโอเกะใช่ไหมดา เยอะมากๆเหมือนกันนะครับอยู่บริเวณโซนรอบๆเมืองนะครับ แต่ตอนนี้คือเรากำลังมองหาที่พักอยู่นะครับที่พักก็น่าจะมีเยอะนะ ส่วนหนึ่งก็คือเรากำลังมองหาที่พักแล้วก็ร้านอาหารแบบพื้นๆนะเราไม่เน้นคาราโอเกะนะ แล้วก็ด้านโค้งด้านขวาเนี่ยมีหมดเลยนะมันจะมีเป็นทางยาวแล้วก็ทาง อะไรนี่เขาทำอะไรเขาเล่นลานสเก็ตนะ ลานสเก็ตลานสเก็ต ลานสเก็ตเมืองเมืองพระวิหารโอ้เมืองพระวิหารเมืองใหญ่นะ ใหญ่เลย ใหญ่ใช้ได้ เราลงตรงไปก่อนนะเรื่อยๆเอาที่มันมีแยกขวาเพียบเลยแต่ไม่เอาไม่เป็นไรครับผมตรงไปก่อน คือเราวิ่งมุ่งตรงเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มันเป็นร้านประมาณว่าติดไฟอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กน้องๆมาเสิร์ฟในโซนนึงนักไอคนที่ใช้บริการนี่น้อยหรืออาจจะเป็นประมาณว่าช่วงแค่ทุ่มครึ่งเองนะ ส่วนตัวเองก็ดาดาทัวร์ก็มองหาที่พักอยู่ยังยังไม่เจอเลย คือมันมีป้ายบอกบ้านพักอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเราเราตะเวนวนก่อน ดูสีสันยามค่ำคืนครับผมคิดว่าหลายๆคนคงได้มีโอกาสได้ไปเห็นเหมือนกับที่อันแน่ทัวร์เห็นนะครับเพราะแน่ทัวร์ก็มาครั้งที่นี่เป็นครั้ง เมื่อวานมาแล้ว เมื่อสามสิบวันมาแล้วแต่ไม่ได้เข้ามาแต่วันนี้เข้ามาในตัวเมืองเลยเพราะว่าต้องเข้ามาหาที่พัก เพราะมืดแล้วครับ ร้านเออเดี๋ยว ไม่ได้ดาด้าวนก่อนก็ได้ดูก่อนว่าอันไหนดี ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารหมดเลยอะ มันจะเป็นสไตล์นี้หมดถ้าไม่มีแบบชาวบ้านผมก็ต้องมากินสไตล์นี้อยู่แล้วแต่ว่า ห้าสิบเมตรอะไรวะ Guest house เว้ย แปดสิบเมตรต้องเลี้ยวซ้าย
อ๋อเดี๋ยว อ้าวไปทางนู้นเลย
เออทางซ้ายไม่เป็นไรดูก่อนดูก่อนมันมีเยอะ
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
เยอะ
โอ้มันมีเยอะนะ
เนี่ย
นี่ก็ Guest house อีก
นี่นี่
นี่ก็ Guest house อีกดูใหม่ไหม นี่ก็ Guest house นี่นี่รถจอดนี่ก็ Guest house
ไปนั่นนะ ไปนู่นก็มืดแล้วเด้อ
อ๋อก็ดูก็ได้ไม่เป็นไรขวานี่น่าจะมีไหมลองดูเลี้ยวขวาไหม
โอเค
เลี้ยวขวาดีกว่ามันน่าจะมีเมือง มันน่าจะมีอีกเส้นหนึ่งอ่ะ โอ้ เดี๋ยวก็มาตรงนี้ก็ได้มันมันน่าจะมีสอง Guest house ที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวไปดูเส้นนี้ครับว่า มีอะไรกันบ้างเส้นนู้นก็มีมันก็เป็นเส้นที่เจริญอยู่
เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นตัวเมืองหมด
มันเป็นเมืองมันน่าจะนี้น่าจะเป็น Guest house กำลังทำมั้งหรือว่าอะไรสักอย่าง เราวนขวาเราวนซ้ายดีว่าดาด้า
ไป
ซ้ายซ้ายก็ดูดีนะเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงสามแยกแล้วค่อยวน โอ้ยมีนวดด้วยดาด้าเว้ย ดูดูดูเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่นี่อะไรนี่ตรงไปสามร้อยตรงไปไหมดูที่พักดูดีว่ะ
สามร้อยเมตร
ป๊าดมีนวดด้วยดาด้าสามสิบเมตรผ่านเมื่อกี้นี้
เนี่ย
โฮมวัฒนะ Guest house ไอ้สามร้อยเมตรตรงไปดีกว่าไหม ดูนู้นก็มีเดี๋ยวดาด้าอย่างงี้ นี่ก็ขวาเอ้ย
อันนี้มันชี้ปลายปลายมันชี้ไปนู่นนี่
เออนะอันนี้ดูนี่ก็มีนี่ก็มีซ้ายมือเนี้ยดาด้าไปตรงนี้นี่ที่ติดถนนเนี้ย เห็นปะ
อ๋ออ๋อโอเค
โอ้ที่พักเยอะครับไม่ต้องกลัว
แต่ขอ Wi-Fi นั่นแหละ
อะไรนะ
ขอที่มี Wi-Fi
นึกว่าจะขอที่มีนวด
อ่าแหม
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
ทำไปทำก็ไม่รู้ทำไปทำก็ไม่รู้
โอ้ที่พักหมดเลยเว้ยที่พักหมดที่พักหมดถามเลยถามเลย
ทำก็ไม่รู้
test speed อินเทอร์เน็ตโอ้โหที่พักเต็มครับ คืนเท่าไหร่
ตบ มายุ
อุ้ย
อุ้ย
อ่าไม่เป็นไรปเป็นยัง
มายุมันใจ
ក្រែបើក្រែពីបង
เกรปี
เอาไว้หน้ารถดิไว้ไว้ไว้หน้ารถเลย
ពី ដង្ហា
ไปห้าพันใบ
อ๋อเดี๋ยวก็อยู่ในลาวโทษที
จะเสีย
បញ្ជាក់ក្រែពីដង្ហា
สิบห้าดอลลาร์
สิบห้าเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบ Wi-Fi เร็วปะ
เงินไฟฟ้า
Wi-Fi រាល់ថ្ងៃមានតែនឹង error
เออ no วันนี้ไม่มี
រាល់ថ្ងៃ
อ๋อ
ปกติมี
មាន
ไม่ไม่ถ้าไม่มียังคงไม่ได้ครับโอเค ขอบคุณ
แต่ถ้าแบบเป็นแบบ ดัดจะร้อย
ដាច់តែគេតែអត់លើទេក្រុមហ៊ុននៅពេញ ចិនដី
โอ้
ไม่มี Wi-Fi
តែដាច់ ក៏ដឹងអត់ដាច់ផង
เอาไปดูที่มี Wi-Fi ได้ปะดาปะ
เป็นโรงรถไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าจะเอาคนไม่แจกอะไร
ណាញ៉ាំ
มามา
ลักกี้ครับไม่มี Wi-Fi ผม ผมมาดูไอ้ที่เขียนสามร้อยเมตรมี Wi-Fi แต่ว่าอยู่ไกลหน่อยโอ้แต่ดูดีนะ โอ้นี่นี่ดูใหญ่ดูใหญ่ น่าจะมาตรฐานกว่าที่ติดถนนแต่ไม่มี Wi-Fi ก็เลยงงว่า ต้องไปถามว่าคืนเท่าไหร่อากี้คือดาวสิบห้าเหรียญนี่ไม่แน่ใจคืนเท่าไหร่เดี๋ยวถามก่อน โอ้ดูดีดูดีดูดีมีตระกูลครับ ถามเลย ข้างในนะตา
น้องจัวเตียง
ใช้ได้ครับพี่เนี่ย
จัวจัวเตียงจัวตก
อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปถามข้างในครับอีนี่รออะไรกับแม่ทัวร์นะ โอ้ที่นี่ชื่ออะไรวะ ตาชื่ออะไร อ๋อ what the hotel name hotel name
អឺអមវឌ្ឍនៈ។
อ๋อมึงอ๋อออกกุล ไม่รู้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนนะครับ ถ่ายรูปแป๊บอันนี้ดอกกินที่นอนออนไลน์ครับ
លេខ មានណា លក់ណាចា
ผมมาพัก
ចា
ที่พัก Guest house ครับ
មាន
โอ้โห ถือว่าดีมากครับ ห้องละสิบห้าเหรียญ
លេខណា
เดี๋ยวให้ดูกันครับ ชื่อโฮมวัฒ
អត់យកលើ មួយមួយអិនមួយ
นัก Guest house นะครับ เป็นที่พักแบบนี้เลยนะ ดีมากๆครับ เมื่อกี้ถ่ายคลิปดูด้านหน้าแล้วครับ ภายในก็ดีนะ ดูสะอาดดู ดีมากครับ แล้วก็ดู ใช้ได้ครับที่นี่ครับ มี Wi-Fi ด้วยครับ บรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวรอดาเซ็นเอกสารเสร็จ ก็ขึ้นไปบนห้องพักครับ ผมเลือกห้องพักที่ใกล้ๆกับ Access Point นะ ก็อยู่ ไม่ไกล น่าจะได้ใช้เน็ตได้เร็วนะ ดูแล้วที่นี่ดูใหม่ดีครับ แล้วก็น่าสนใจมากครับ เรียบร้อยครับ เก็บของก่อนนะก็สัมภาระอยู่นี่ครับ
គេពីមកចា
ตาดานี่ช้าจังคนยิ่งปวดท้องอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเดินพาไปดูด้านหน้าหน่อยครับ นี่เป็น ที่พักที่ผมคิดว่าใช้ได้เลย ดีทีเดียวเลย นี่ครับ โห แจ๋วครับ ดูแน่ทัวร์ครับ โอเคครับ thank you ทางก็ได้พูดภาษาอังกฤษหน่อยครับ นี่ครับ โอ้โห ดีมากด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูสภาพวันแน่ทัวร์วันนี้ก่อน <laughs> นี่ดีมากเลยนี่ ดูนี่ โอ้โห ด้านหน้าครับ แจ๋วอะ นี่ครับ โอ้โห ดีอะ นี่ ดูใหม่เลย โอ้โห ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายห้องพักให้ดูนะครับ พอดียังไม่ได้เข้าห้องพักเลยตาเซ็นเอกสารอยู่ครับ ก็ดูเป็นคลิปวิดีโอสำหรับคนที่จะมาหาห้องพักใน เมืองพระวิหารนะ ผมก็มาครั้งแรกครับ นี่แล้วก็ดูอันแน่ทัวร์ครับ นี่ครับเพิ่งจะมาถึงยังไม่ได้ ทำอะไรดูนี่สภาพผมครับ คนของสัมภาระลุงลังครับ มันยังมีกระเป๋าอยู่ ตรงด้านโน้นอีก ครับ นี่ตรงด้านนี้ ขึ้นห้องพักก่อนเนาะ ดาด้าทัวร์ เรียบร้อยปะ
เอาใจแบบไหนมั้ง
ใจรถอยู่ไหนอะ
ลงนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปบนห้องพักดีกว่า ทัวร์นำดาด้าทัวร์ แนะนำเลยครับ ห้องเป็นไงบ้าง
ครับผม เข้ามาดูเลยครับ แนะนำมาได้เห็นแล้วกว้างชอบเลยครับ
โอ้โห ห้องกว้างมากจริงนะ
กว้าง
แล้วเตียงนี่
อย่างนี้มันต้องยี่สิบดอลลาร์สามสิบดอลลาร์ในระดับนี้
เราได้แค่เท่าไหร่สิบห้าดอลลาร์นะ โอ้มีโทรทัศน์ มี
ดาดาทัวร์เคยเช่าสามสิบดอลลาร์นะในห้องขนาดนี้
โทรศัพท์ เฮ้ยเมื่อวานไปนอนที่เสียมเรียบไม่ดีอย่างนี้นะ ต้องเท่าไหร่ ไอ้วันนู้นอะ
ซื้อเรื่องยี่สิบดอลลาร์
ยี่สิบล้าน <laughs> ไม่ใหม่อย่างนี้เลยนะ มีกระจกกระจกพร้อม
ดูครับ
นี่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 
ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตู้
มีน้ำให้แล้วก็มี
น้ำ
รองเท้า มีผ้าขนหนู มีแปรงฟันยาฟันยาสระผมดาด้าทัวร์เปิดเปิดให้ดูเลยดิ
แบบครับอ่า หนึ่ง
ถ่ายอันแน่ทัวร์บ้างได้ไหม
ได้ได้ได้
ดูสภาพอันแน่ทัวร์ที่ถ่ายไปนี่
ห้องน้ำอ่ะ
ได้ดูอันแน่ทัวร์ดิ
เอาครับ
อ่าดีไหมดีไหม
มา ดูแสงผ้าสักผ้ากลางผ้าโอ้
โอเคพอแล้ว ดูสภาพอันแน่ทัวร์ครับ
สงสัยจะอยู่ในสักครึ่งเดือนแล้วมั้ง
เออไปไป ดูนี่ครับ
อ่ะ
ดูสภาพถือกล้องไปแล้วก็ถือนี่คือสภาพจริงที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้นะที่เดินทางดูหัวเหอะกระเซาะกระเซิงหมด อ่าเดี๋ยวทัวร์เก็บของได้เลยไปชมไปฉายมา อ่ะดูห้องน้ำบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยววางกล้องลำบาก
วางของได้เนี่ย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเข้าไปนอนในห้องน้ำเลยเว้ย
ห้องน้ำใหญ่กว่า
นอนโอ้โหห้องน้ำแม่ ดีว่ะ
นะครับวาง
ฮ่าเอ้ยโอ้โหติดไอ้โง่อีกอ้าว เออนี่ครับโอ้โหกระจกกระจกห้องน้ำแจ๋ว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ยน่ามาเว้ย อ้ายดาวเอ้ยคืนนี้พี่นอนห้องน้ำเว้ยฮ่าเอ้ย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ครับเรียบร้อยครับกินที่นอนอะไรครับอันนี้ดู
เดี๋ยวผมจะมีเพื่อนมาแล้วงาน
อาจจะมีใครมากูแล้วเบื่อจะไอ้ปะมีคนมานะโอเคครับพูดในเพราะบ่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่ดี